สวัสดีครับ วันนี้มีเทคนิคในการซ้อมกลองแบบไม่ต้องมีกลอง และที่สำคัญตอนที่อัดคลิปเนี่ยเกือบเที่ยงคืนแล้ว ถ้าซ้อมกลองคงโดนด่า แต่ว่าเรามีเทคนิคลองไปดูกันว่าทำยังไง ขั้นแรกนะครับ เปิดเพลงอะไรก็ได้ครับ เพลงอะไรก็ได้ที่ชอบ วันนี้ขอเลือกใช้คอมพิวเตอร์นะ แต่ว่าเราจะใช้มือถือก็ได้ ใช้เครื่องเปิดเพลงอะไรก็ได้ได้ทุกอย่างเลยครับ ผมขอเลือกเพลงก่อน ของน้าจอนนะ วิธีการคือมืออยู่ที่ปุ่มเพิ่มหรือลดเสียงนะครับ ส่วนถ้ามือถือหรือคอมหรือว่าเครื่องเล่นของใครมีปุ่ม mute เสียงเนี่ยจะค่อนข้าง work มาก อันนี้ผมมีปุ่ม mute เสียงอยู่นะ play ไป วิธีนี้มันเป็นการฝึก timing คือให้เราตบมือหรือดีดนิ้วก็ได้ตาม beat เพลง แล้วเราก็ปิดเสียง แล้วยังดีดอยู่ แล้วลองเปิดกลับมาดูว่ามันตรงไหม ลองดูนะ
Me and all my friends, we're all misunderstood. They say we stand for nothing. There's no way we ever could.
ไป
We just feel like we don't have
ไม่ตรงอ่ะ
to rise above it.
เอาใหม่
So we keep on waiting, waiting on waiting,
ได้อยู่
waiting on the world to change.
ไม่ตรง เอาใหม่
If we have the power, bring our neighbors home for Christmas. No more ribbons on the door. When you trust it's
เริ่มจากสักหนึ่งห้องหรือ2ห้องก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยๆเพิ่มความยาวไปเรื่อยๆ ตัวผมเองก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ทีนี้พอเราเริ่มจากตบมือหรือดีดนิ้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราลองทำเป็น groove ดูบ้าง ผมขอรีไวล์เพลงก่อนนะ ทำไม เพลงอะไรก็ได้นะครับ เพลงอะไรก็ได้ ตึกตะตึก ตะตึกตะตึก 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 ทีนี้ลอง advance ไปอีก ทำเป็นลูกส่ง
When you trust it's
ตะตึก ตะ
what you got is what you got.
ตึก ตะตึก ตะตึกตะตึกตึงตะตึกตึก ตะตึกตะตึกตะตึกตึกตะตึก ตะตึกตะตึก ตะ ตึก ตะตึก ตะตึก ตะตึงตะตึกตะตึงตึกตะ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 ตึงตึกตะตะตึก ตะตึงตะตะตึงตึงตะตึกตึกตะตะตึกตะตึก ตะตึงตึกพอได้เนาะพอได้ มันเป็นการฝึกให้เรามี groove อยู่ในตัวเองครับผมยังทำได้ไม่ค่อยดีแต่ว่าค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆให้เรารู้จัก timing สร้าง timing ที่อยู่ใน ตัวเราเองใช้ร่างกายเป็นการกำหนด timing ลองเอาไปฝึกดูครับแก้เบื่อบ้างเนาะแบบว่าตี pad หรือตีกลองอาจจะซ้อมมาทั้งวันลองซ้อมแบบนี้บ้างได้ฟังเพลงด้วยแก้เบื่อด้วยแล้วก็ดึกๆก็ยังซ้อมได้ลองดูนะครับ